ArnonDIY สวัสดีครับ วันนี้มีวิธีการคำนวณระบบโซลาร์เซลล์โดยใช้โหลดเป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์อย่างเดียวนะครับ เป็นแบบระบบ off grid มีวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ เรามาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เรามีอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงอยู่หรือว่า ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ปั๊มน้ำ สามสิบหก วัตต์ หนึ่ง เครื่องใช้งาน สิบ ชั่วโมง รวมเป็น สามร้อยหกสิบ วัตต์ฮาวต่อวันนะครับ แล้วก็หลอดไฟ เจ็ด วัตต์ สอง หลอด รวมเป็น สิบสี่ วัตต์ ใช้ สิบ ชั่วโมงต่อวัน รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ฮาวต่อวันนะครับ พัดลม สิบห้า วัตต์ หนึ่ง เครื่อง ใช้ สี่ ชั่วโมง หกสิบ วัตต์ฮาวต่อวันนะครับ รวมทั้งหมดนะครับที่เราใช้พลังงานไฟฟ้าก็คือ ห้าร้อยหกสิบ วัตต์ฮาวต่อวันนะครับ ถัดมานะครับ เราจะใช้แบตเตอรี่ระบบแรงดัน สิบสอง โวลต์ สิ่งที่เราต้องหาก็คือความจุกระแสเลือกใช้ ดี โอ ดี Deep of Discharge นะครับ ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะได้มีอายุแบตเตอรี่ที่ยืนยาวยาวนานเกิน สอง หรือ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูวิธีการหาความจุแบตเตอรี่ที่ต้องการเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ วัตต์ฮาวหารด้วย ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้กำลังวัตต์เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกจุดหกแปด วัตต์ฮาวนะครับ จากนั้นนะครับ หาขนาดความจุกระแสก็คือเป็นการแปลงจากวัตต์ให้เป็นแอมป์ฮาวนะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด วัตต์ฮาวหารด้วย สิบสอง นะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหก แอมป์ฮาวนะครับ แต่แบตเตอรี่ที่มีจำหน่ายก็จะเป็นแรงดัน สิบสอง โวลต์ กระแส หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ฮาวนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเลือกขนาดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือมีตัวย่อว่า พี วี มีค่าเท่ากับขนาดแบตเตอรี่หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แทนค่าลงไปนะครับ ได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด วัตต์นะครับ ก็ปัดขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบ วัตต์ เราก็เลือกขนาดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หรือว่า พี วี หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ จำนวน สอง แผงนะครับ ที่มีจำหน่ายก็มีสเปคดังนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่ามีกระแส Short Circuit Current นะครับ หรือว่า ไอ เอส ซี เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า แอมป์ ซึ่งค่านี้เราจะต้องนำไปหาขนาดของ Charger Control นะครับ ก็นำมาแทนค่านะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราใช้จำนวน สอง แผง เราจะนำแผงโซลาร์เซลล์มาขนานกันนะครับ ก็จะได้ ไอ เอส ซี เนี่ยเท่ากับ สิบห้าจุดห้า แอมป์นะครับ แต่ผมขอปัดเป็น สิบห้า แอมป์นะครับ ปัดลงนะครับ คราวนี้ใน หนึ่ง วันเนี่ย เราจะชาร์จแบตเตอรี่ได้นานที่ ห้า ชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับ เราจะต้องทำการตรวจสอบนะครับว่า แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเพียงพอต่อการชาร์จแบตเตอรี่ที่เราใช้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ เราก็นำเอามาแทนค่าหาเท่ากับ สิบห้า แอมป์คูณด้วยระยะเวลา ห้า ชั่วโมง ได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า แอมป์ฮาวนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ที่เราต้องการใช้เนี่ยที่เราคำนวณไว้ก็คือ สี่สิบแปด แอมป์ฮาว เพราะฉะนั้นเพียงพอนะครับ สรุปได้ว่าเราจะใช้ charger แบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ เวลาเราเลือกใช้กระแสเราก็ต้องเลือกให้มากกว่าที่เราคำนวณได้ ที่เราคำนวณได้คือ สิบห้า แอมป์เราจะเลือกใช้ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยก็จะมีสเปคเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรพวกนี้นะครับ เราก็เลือกใช้ค่าก็คือ ยี่สิบ แอมป์ จากนั้นนะครับเราก็นำเอาอุปกรณ์ต่างๆที่เราคำนวณเนี่ยนะครับมาต่อใช้งานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์จำนวน สอง แผง แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ฮาว ควบคุมการชาร์จหรือว่า charger control นะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เราก็มาต่อใช้งาน กับโหลดที่เป็นพัดลม หลอดไฟแล้วก็มอเตอร์นะครับ หากชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ArnonDIY ขอบคุณครับ